พาทุกคนมาดูวิธีการเทียบเฉดสีรองพื้นกันค่ะ เนื่องจากลูกค้าของเรานะคะ เขามีรองพื้นที่วางขายอยู่แล้วเนี่ยสี่เฉดสีนะคะ แต่ต้องการเพิ่มเฉดสีเพื่อให้ตอบโจทย์กับลูกค้าทุกกลุ่ม ตอนนี้เนี่ยอาดีก็เลยจะเอารองพื้นทั้งหมดที่เราเพิ่มมานะคะ มาหยดแล้วก็มาเทียบเฉดสีด้วยตาเปล่านะ จริงๆ จะมีการเทียบเฉดสีโดยใช้เครื่องมืออีกนะคะ แต่เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะพาไปดูค่ะ ซึ่งเราจะหยดรองพื้นเป็นจุดๆแบบนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะทำสีอ่อนให้ดูก่อนนะคะ พอหยดรองพื้นลงไปจนครบแล้วเนี่ยเราก็จะนำมาเคาะๆเพื่อให้สีกระจายตัวแล้วก็จะเทียบกันง่ายขึ้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมคะ มันจะเทียบกันง่ายขึ้นแล้วมันเห็นไล่ระดับเลยว่ามันต่างกันเนาะ โอเค ต่อไปเราจะไปดูการเทียบเฉดสีที่รองพื้นเบอร์เข้มขึ้นนะคะ ก็จะทำแบบเดิมเลย หยดเป็นจุดๆ แล้วก็มาเคาะเคาะเคาะนะคะ พอเป็นสีเข้มอะเอามาหยดเป็นจุดๆ แบบนี้แล้วมันดูออกยากมากเลยค่ะทุกคนคล้ายๆกันไปหมด แต่พอเรากระจายแล้วเนี่ยมันก็จะดูง่ายชัดยิ่งขึ้นค่ะ แต่ถ้าจะเอาเป๊ะๆนะคะ เราก็จะใช้เครื่องมือในการวัดอย่างที่บอกไว้ต้นคลิปนะ ซึ่งวิธีการจะเป็นยังไงคลิปหน้าเราจะพาไปดูค่ะ ใครอยากให้พาไปดูการพัฒนาสูตรเครื่องสำอางอะไรบ้างก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะ